สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปิดฉากผลิตการเปิดม่านประชาธิปไตยกับดิฉันคุณธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยแน่นอนนะคะหลังจากที่ทางคุณอิงพ้นจากเก้าอี้คุณทักษิณกลับเข้าเรือนจําและก็มีนายกใหม่ชื่ออนุทินชาญวิรุลเนี่ยท่าทีของกัมพูชาก็ดูเหมือนจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะได้เห็นทั้งมุลมาเน็ตสมเด็จฮุนเซนมีการแสดงความยินดีแล้วก็ พูดในลักษณะที่จะมีการเตรียมฟื้นความสัมพันธ์การประชุมในส่วนของ GBC ล่าสุดเนี่ยทางด้านของอพลเอกนักตพงศ์นะคะนาพานิตเนี่ยหรือบิ๊กเล็กเนี่ยที่ได้ไปร่วมประชุมเนี่ยก็ดูเหมือนที่จะมีท่าทางนะคะกับทางกัมพูชาที่คลี่คลายขึ้นคือร่วมในการที่จะเก็บทุ่นระเบิดนะคะภายในหนึ่งเดือน แล้วก็เรื่องอื่นๆก็ดูคลี่คลายมากขึ้นด้วยนะคะส่วนคุณทักษิณจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆชื่อตอนของเราคือทักษิณหน่ายแน่มากเดี๋ยวพูดคุยกันกันกบทางคุณพรศักดิ์ศิลมุลหรือหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะสวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับท่านที่เคารพครับรายการนี้เป็นรายการที่ไม่มีเลขสิ์นะฮะนำไปเผยแพร่ได้เลยขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณ YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะก็ที่ไม่ปิดกั้นอะไรมากมายนะช่วยกันหน่อยนะฮะขอบคุณครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะส่วนกรณีของคุณทักษิณเนี่ยก็ถือว่าสองสองวันแล้วนะคะที่พี่หมูก็ชื่นชมนะคือคือผมผมส่วนตัวผมชื่นชมนะจะยังไงก็แล้ชื่นชมว่า เมื่อวานก็พูดนะว่าฮีโร่วันนี้ผม,ผมยังแมบอกอ่ะนายแน่มากนายแน่มากนะที่ค้ายก็ว่ากลับเนื้อกลับใจนะ mm hmm. เอาเถอะเพื่อเพื่อครอบครัวและลูกหลานปล่อยให้น้องอิงจะทนรกรรมลำบากอยู่เธอคิดอะไรไม่ไม่เป็นหรอกในเรื่องทางการเมืองไปอยู่กับผู้คนมันยังนำพาพักไม่ได้พูดไงไ่ายๆอย่าไปคิดนำพาประเทศ ลหลายคนก็บอกคันแนะกันแนเออหมูมันได้ทีเปลี่ยนสีบอกไม่ไม่ใช่คือผมและน้องแอนเนี่ยด้วยความเคารพแยกแยะเป็นครับแยกแยะเป็นว่าอันไหนควรที่ผมก็บอกแล้วไงว่าสิ่งที่เราควรที่จะพึงชมเชยก็ชมเชยอันไหนควรให้รางวัลก็ควรให้รางวัลผมผมถือว่าคุณทักถึงตัดสินใจถูกต้องก็เป็นแบบอยากให้คนรุ่นหลังว่ามึงจะทําผิดคิดชั่วยังไงแล้วแต่นะ ก็ต้องรับโทษไปตามนั้นนี่ก็การที่ได้รับพระกุณาโปรดเกล้าพระทานอภัยลดโทษให้ถือว่าเป็นการาได้รับพระหมหาการกรุณาที่คุณเป็นลุนพน้นในธรรมบัพพครอบครัวนี้นะฮะแล้วก็สิ่งที่ตามมาในคดข้างหน้าก็ว่ากันไปข้ในใจไม่อยากให้ใครไปติดคุกหรอกแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่เขาเห็นว่า พวกท่านครอบครัวท่านแล้วก็ตัวท่านได้รับอภิสิทธิชนมากเกินกว่ากว่าที่คนไทยในความรู้สึกทางจิตใจนะจะรับได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเอาเถอะท่านยอมอย่างนี้นะก็ผมผมก็บอกไงทุกคนไม่อยากติดคุกทั้งนั้นอะ่ะไม่อยากจะเป็นผมหรือใครก็แล้ไม่อยากติดคุกผมก็เคยติดคุกมาสองรอบแต่คุกทหารนะคุกทหารเมื่อปีปฏิวัติ 49, ไม่ไม่ไม่ๆบ <50 S 2> ปีห้าเจ็ด่ที่ไปติดคุกอยู่สองรอบที่นคปรปฐมคุกทหารนครปฐมหนึ่งร,รอบแล้วก็ราชสีบดหนึ่งรอบออก็ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่นั่นแต่ว่าอันอันี้ยแต่ว่าผมยังบอกนะบอกคุณทักษิณเนี่ยว่างๆก็คิดเอาเงินเนทองมาเลี้ยงข้าวนักโทษอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะ หรือถือโอกาสนี้เหมือนไปศึกษาดูงานเพื่อที่จะได้ปรับปรุงไปจำดีไหมคะก็เออกอดีก็ก็คิดด้ว่าไปไปฝึกภาคสนามเป็นในร้อยใหม่ๆนอนพัดลมสักสองสาเดือนแต่ระดับท่านไม่ได้ไม่นอนพัดลมผมรู้เอาเอาว่าทุกคนรู้แต่ไม่ได้อิจฉาอย่างน้อยท่านก็อยู่ในที่ถูกคุมขังมีลูกลงอะ ใช่เหมือนที่คุณชูวิทย์บอกอว่าการไร้ซึ่งอิสรภาพมันก็เรื่องใหญไ่ไม่ใช่ความสุขสบายต่อน่น,อ,นอยู่สบายกว่า<ช>นทั่วไปก็ตามเพราะว่าคนที่อยู่ในคุกนี่ยแต่ละวันแต่ละชั่วโมงแต่ละคืนนี่มันนานมากผมอยู่ยคุกทหารเนี่ยผมรู้นานมากกว่าจะผ่านไปแต่ละนาทีมันนานมากแต่ละวินาทีนานมากนะไม่ได้คบหาไม่ได้เห็นลูกไม่เห็น,หนาตาลูกเมียไม่เห็น อะไรต่างๆแล้วเนี่ยม,มันมันมันทำให้แต่ว่าอย่างน้อยน้อยสุดมันทําให้เราได,ได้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 คิดทบทวนตัวเอง<ม>นิ่งใช้เวลาสองสาเดือนมีมีอย่างน้อยก็สี่เดือนนะน้อยสุดสี่เดือน<ม>เอาเถอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นคูนูประการสําหรับกระบวนการกฎหมายไทยว่าทุกคนก็ไม่มีใครที่ที่อย,อยู่เหนือกฎหมายกฎหมา<ม>ย คงไม่มีเมตตากับคนที่ฝ่าพื้นคนหมาครับเพราะบางคนก็มองเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ที่สาลเนี่ยต้องต้องมาไต่สวนมาดูว่าที่เคยพิพากษาตัดสินไปแล้วเนี่ยคุณบริหารโทษเนี่ยตามที่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่สองครั้งแรกของคุณจตุพรพรมพันธ์อครั้งแรกคดีของอภิสิ์เวชาชีวะ ได้คุณจตุพรได้ใบบริสุทธิ์มาแล้วนะก็ยังต้องกลับเข้าคุกใหม่แต่อันนั้นไม่ใช่สารนิกาาแผนกาดีอาการการเมือง,งอันนั้นเป็นสารสถิ์ยุติธรรมแต่อันของคุณจรุพรเห็นว่ารวดเร็วเลยก็<ช>วันนันเดียวนั่นจบจบเหมือนเหมือนกันนะฮะก็ที่เห็นเอาเถอะเราผมไม่ได้ทําเติมคุณทักษิณและครอบครัวนะแต่ก็ผมยอมรับว่าคุณนายแน่มากคุณทักษิณ คุณแน่มากอย่างน้อยที่สุดแน่ละยอมเข้าคุกของไปในถือว่าคนระดับอย่างคุณนักสินเนี่ยนะอำนาจบารมีล้นฟ้าล้นเมืองอแน่มากทีนี้บางส่วนก็แซวนะคะว่านี่สมใจสมเด็จหุนเซนแล้วหรือไม่ผม,ไม,ไ,ม,ไ,มไม่ไม่ไม่คิดขนาดนั้นอ่ะคือคือคนอย่างคุณเซนหรืออย่างที่ว่ามันคบหาไม่ได้ คบค้าสมาคมไม่ได้ในทางการเมืองนะในการอะไรต่างๆคบหาไม่ได้แต่ว่าคบเป็นไว้กินข้าวกันนะได้เพราะโดยส่วนตัวผมก็เคยเคยเคยได้นั่งร่วมโต๊ะคุณนุนเซ็นนะได้นั่งร่วมโต๊ะกับพอหวดหรือกินข้าวพอหวดมาเมืองไทยก็ได้กินข้าวได้กินเหล้ากันก็โดยส่วนตัวนะ่ยคบสมาคมสังสรรค์อย่างนั้นได้นะแต่ในทางการเมืองทุกคนรักบ้านรักเมือง อยู่เขมรคนเขมรก็บอกว่าคนไทยคบไม่ได้คนไทยก็บอกว่เขมครคบไม่ได้มันมันแยเอี่ยมันไม่คบมันทางตระกูลฮุนเซนก็บอกอ่ะตระกูลชินวัตรมันคบไ,ไ,มไ,มไม่ได้นะไม่ว่าจะใครต่ใครแตครแ่คบไม่ได้คนไทยก็คบไม่ได้ตอแหลต,ตลอดตแหงแล้วก็เนี่ยดื้อ่างคนต่างนี่ไปเราก็พอเข้าใจได้ผมไม่ถือสาหรอกแต่ว่าสิ่งที่ที่เห็นว่าเมื่อเมื่อวานนี้ เมื่อวันซืนที่ประชุมอะไรกันที่อกออกงการที่ที่ขมร้นเขายอมเกาะเก็บกู้ทุนระเบิดหนึ่งเดือนมันมันมันชี้มันชี้เห็นอะไรหลายอย่างชี้เห็นว่าตระกูลหุ่นเนี่ยเพราะว่าเปลี่ยนชุดบริหารประเทศเนี่ยเขาเขาประกาศให้เห็นเนี่ยเห็นให้เห็นให้เห็นชัดว่าเขาไม่เอาไม่เอาตระกูลไม่เอาตระกูลจีนวัด เอาเป็นว่าง่ายๆอย่างงั้นไม่ต้องไปคิดอะไรที่มันทับซ้อนอ่ะคือเขาไม่เอาจริงๆออแล้วตอนนี้ก็ไม่เอากันแล้วแต่ที่เรื่องน่าฉงวนในเวลานี้ที่เป็นข่าวอยู่อ่ะมีการขนทองเออเออเออมีการขนทองแต่ยังไม่ได้เช็คนะเข้าไปในกัมพูชาเยอะมากจนทําให้ค่าบาทแข็งใช่ <นะ S 1> ใช่เป็นเป็นเป็นหมืนม่นหมื่นล้านอ่ะเขาว่างันนึแต่ว่าผมยังไม่ได้เช็คนะเพราะฉะนั้นการที่ทําอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันมีเลขในอะไรบางอย่าง มันมีมีนัยยะแต่ว่าไม่อยากจะให้พี่น้องตกอกตกใจแต่เรื่องอย่างนี้มันน่าจะเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ไม่ว่าจะเป็นแม่แท้ภาคสองหรือแม่แท้ภาคหนึ่งก็ต้องกดขันเข้มงวดผมเชื่อว่าการข่าวควายความมั่นคงเนี่ยข้อคงจะมีข้อมูลอยู่เพราะฉะนั้นดีบตัดไฟแต่ต้นลมให้มันขจับขเฉงฉับไวไอ้เรื่องที่ คอรมอ,อนุทินตั้งพลเอกนัดมาดสารงานต่อที่เป็นรัฐมนตรีช่วยคาราโอมอยู่แล้วก็มามันเป็นจุดที่ผมผมผมในส่วนตัวนะมันก็พักพวกกันฮะพูดง่พลเอกนัดน่ยก็อ,อายุอานามก็ไม่ไม่หา่างกันเท่าไหร่นักเพราะนั้นผมก็เลยมองว่าเป็นถุดเป็นหลุมอ่ะเป็นหลุมของ รัฐบาลของคุณอนุทิน<ม>เพราะว่าคุณนัทเนี่ยแกแกไม่ใช่ทหารนักรบแกไม่ใช่ทหารแบบคือมาจากสายที่ถึงไม่ได้คุมกบังอ่ะพูดง่ายๆเอาจะเ,เ,เคยเป็นถึงอดีตรองพอบอทบแล้วก็มีสิทธิ์ติดขดออั้วพบทบแล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องของพลเอกประยุทธ์ก็จริงอะแต่ว่า การทํางานใหญ่ในบางเรื่องโดยบุคลิกของผลบิ๊กอะไรนะบิ๊กเล็กเน่ยก็ไม่ไม่ไม่เฉียบคมอ่ะ oh. ไม่ดุดันไม่ไม่ไม่แสดงท่าทีให้เห็นถึงบางทีก็บอกว่ามือประเทศที่สามนะประเทศที่สามผมก็เห็นก็ญี่ปุ่นอ่ะเห็นไหมเพราะญี่ปุ่นมันตั้งโรง,งงานอยู่แถว <laughs> ในคาเมน,นเยอะๆถ้า ปิดด่านมันก็ขนถ่ายวัสดุอุปกรณ์ขึ้นเข้าไปผลิตในประเทศเขมรเนี่ยมันก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะองอ้อ,นอมโนโอ่นอ้อมนี่<ม>เพราะนั้นรัฐบาลอนุทีนเนี่ยผมคิดว่าไม่รู้ว่าเอาเถอะถ้าเล็กเขาจะมาเป็นบาการก็หาคนที่ที่เป็น,น้ันทีช่วยที่แข็งแรงหน่อย<ม>เอาว่าแข็งแรงหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาผมคิดว่าจะปิดด่านปิดด่านเนี่ยผม ผมยังเห็นด้วยในการผิดด่านต่ออยู่นะมันต้องดูเขมีนะมึงเอาจริงจังอะไรขนาดไหนเดือนสองเดือนไปก่อนแล้วก็หาทางเยียวยาหาทางส่งเสริมการค้าขายชายแดนของคนไทยให้เขามีได้ประกอบกิจอะไรที่พอ,อช่วยพยุงฐานะเขาได้ความเป็นอยู่เขาได้รัฐบาลนี้ต้องต้องต้องเร่งรีบนะฮะแล้วก็เนี่ยเอาเป็นวาหารนตดีช่วยคาราโหมท,ที่ที่ดูธรรมะตรามะ อเออเอาเอาที่ที่พอพอยืนหยัดแล้วก็คืออย่าไปสไ,สไตล์แบบแม่ทบบับก <c oughs> <ๆ S 2> ุ้งนบคะไอ้เดียก็ก็กุ้งก็ในทางการบริหารเขาก็งค,ง,ค,ง,คงไม่ไม่ขนาดนั้นต้องไม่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 เหมาะที่จะนั่งบริหารในในส่วนที่จะเป็นรองของบิ๊กเล็ก <c oughs> นะฮะ <c oughs> บิ๊กกุ้งในเขาเขา,เขาต้องต้องคล้ายๆต้องมีลักษณะมีอำนาจเต็ม และเขาจะทําได้ให้เขาคล่องตัวแต่ถ้าไปเป็นลูกน้องเป็นเป็นผู้ช่วยรัมตีช่วยเนะี่ยเขาก็ไม่ได้แสดงฝีมือหาที่อื่นให้เขาอยู่แล้วกันทั้งแ,แต่ต้องหาคนที่แมาต่ตะแมงเข้มแข็งไปช่วยลองมือให้กับบิก๊กกุ้งเอ้บิ๊กเล็กไม่งั้นก็ดูคนไม่ค่อยชอบบิ๊กเล็กนี่เยอะแกบุคลิกแกมไม่ใช่ะปนีประนอมไปหน่อยไม่รู้แต่ไม่ไม่ใช่ หรือหรือเพราะจังหวะช่วงนั้นมีคุณอิงเป็นเป็นนายกหรือและมีคุณคุณธรรมเป็นรักษาการก็เลยก็เลยแต่ก็สองวันนี้แล้วก็ชี้ให้เห็นอะไรบางอย่างมันก็ยังไม่ใช่เหมือนเดิมเราอย่าไปพูดถึงเรื่องความมั่นคงประเทศอะไรแต่ไม่ใช่เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอยู่อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะแต่ว่าเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ป้านาอาทุกท่านอยากมีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพไหมครับลองใช้ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนแล้วท่านจะประทับใจในผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัยดินดีพืชโตเร็วต้นสมบูรณ์ใบเขียวสวยผลไม้ติดลูกเยอะลูกใหญ่ผิวสวยรสชาติอร่อยอ,ยอ,ยอ,ยอย้อยลำใหญ่มันหัวโตน้ำยางเยอะ เปอร์เซนต์ยางสูงข้าวรวงใหญ่เม็ดสวยน้ำหนักดีขายได้ราคาป้องกันการติดเชื้อโรคเชื้อราลดค่าปุ๋ยเคมีสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนสำหรับปุ๋ยหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะคะใครที่ชอบสูตรเก่าใช้ดีไม่อยากเปลี่ยนหนึ่งแถมหนึ่งยังคงมีอยู่นะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าราคาอเอื้อมถึงค่อนข้างยากเรามีราคาสุดคุ้มมาฝากสำหรับปุ๋ยสูตรใหม่888บาท888 88นะคะแล้วก็ยังแถมเป็นอาหารอาหารปุ๋ยแบบซองให้อีก10บซองในราคา500บาทอันนี้คือ500บาทนี่คือแถมนะคะไม่มีไม่ได้คิดเงินนะก็คือซื้อปุ๋ย888บาทแถม ซองอาหารนะคะที่สำหรับเป็นปุ๋ยเนี่ยอีกสิบซองให้ไปเลยแล้วก็ห่อส่งฟรี<ช>และเก็บเงินปลายทางด้วยขอบขอบคุณพี่น้องนะฮะช่วยที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับนี่ครับสำหรับของเดิมก็ยังซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่ว่าแปดแปดแปดเนี่ยเอาไปเป็นใช้ดู ดีมากฮะศูนย์แปดหนะึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกหกห้าแล้วก็ <ปะ S 2> ใครต้องการที่จะซื้อที่ดินที่อำเภอรดอยสเก็ตจังหวัดเชียงใหม่นะฮะที่ดินที่ดินสวยนะฮะใกล้เห็นวิวดอยสุเทพใกล้สนามบินเชียงใหม่แผ่นดินไหวก็ไม่กระทบน้ําก็ไม่ท่มวมเอาเป็นว่าดีนะใกล้สนามบินประมาณสิบห้านาทีถึงนะนะฮะดีทีเดียวใครต้องการจะไปสร้างเรือนหอเรือนนะฮะใครจะสร้างหมู่บ้าน ถ้ามีตังหน่อยนะฮะหรือถ้ามีตังเยอะก็ไปสร้างคดาลรงหักอยู่ก็ติดต่อมาได้ทีนเ,นเนี้ยเบอร์เนี้ยศูนย์แปดหนึงเก้านึ่งหนึ่ทีนี้ค่ะพี่หมูประเด็นที่พี่หมูบอกว่าเดี๋ยวไปเช็คก่อนเรื่องส่งออกทองคำไปยังประเทศกรัรมพูชาเนี่ยอันนี้คือจริงนะคะอ,อันนี้นี่จากประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือซออ,อทอเลยนะคะที่ออกมาบอกว่าเนี่ยมันพบว่าเพิ่มสูงผิดปกติในช่วงนี้ ซึ่งนอกจากจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลในเชิงเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทําให้เงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยตอนนี้เขาก็เลยกําลังหารือกันนะคะกับทางกระทรวงการคลังแล้วก็ทปทอ,อยู่ถูกต้องจะยังไงมันต้องรีบเดินฝ่ายต้องฝ่ายฟัลมมันคงด้วยเรื่องนี้เรื่องเรื่องสําคัญต่อประเทศชาติเพราะมวลรวมนี่มันของเรามันมันดาวลงมาเยอะเรื่อง GDP ใช่ไหมอะไรต่างๆในการทรงออกแล้วก็ มีการเคลื่อนไหวต่อทุนทรัพย์ระหว่างประเทศหรือการเงินการทองเนี่ยมันเป็นเรื่องสําคัญข้ามสูงผิดปกติถ้าผิดปกตินี่ต้องพูด,ดง่ายๆไม่สมควรจะเปิดด่านอ่ะพูด,ดง่ายๆเพราะว่าเรียนตรงๆนะฮะแม้แต่าภาคหนึ่งหรือใครก็ดีที่คนมีส่วนเกี่ยวข้องท่านต้องระแวดระวังและต้องคุมเข้มเรื่องนี้เพราะโดยโดยองค์กรต่างๆที่ดูแลชายแดนอยู่เนะี่ย ก็ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ไม่สู้ดีนักอยู่แล้วนะเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่ที่ใหญ่หลวงนะยิ่งราคาทองเกิดราคาทองบาทละหก0 0 0่ขึ้นมามลนยุ่งนะตอนนี้50,000ื่นกว่าแล้วเ่ยมันดิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่เพราะสิ่งสำคัญที่สุดนี่ผม ยังไม่ได้รับฟังจากผู้รู้ที่แท้จริงว่าเป็นยังไงก็ไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าเป็นที่หน้าประวัติพั่านพ,นพึงว่าถ้าระบบอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เหมือนเมื่อสองวันก,นก่อนนี่คุณนักษิ์ไปที่ดูไบก็เจตนาก็คือไปคุยเรื่องธุรกิจธุรกรรมทางการเงินนะกับไอ้ฝรั่งสัญชาติขมนาามังอะไรวพวกนี้ที่ไปไป มันเกี่ยวกับเรื่องแบงค์เรื่องอะไรต่างๆเนี้ยเรื่องธุรกิจพลังงานก็ไปคุยเสร็จก็กลับมาเข้าคุกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่น่าตกใจอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับอะไรข่าวที่ว่าจะฮุบบางจากใช่ใช่ชมันมันมีหลายๆเรื่องทีเดียวเพราะนั้นเรื่องความมั่นคงในเรื่องพลังงานและเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะทองทองคำเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ก็ทองเป็น เป็นเป็นสินทรัพย์ทิมั่นคงและก็เป็นสินทรัพย์เดียวที่ทั่วโลกเขาเขายอมรับเพื่อเป็นการเขาเรียกเป็นทรัพย์สินคงคงครังอ่ะนะเรารวยทองแสดงว่าประเทศอื่นๆเขาก็ให้ความเชื่อถือเพราะนั้นถ้าว่าทองเราไหลไปอยู่เขมรเยอะๆไปฝากก่าโดยโดยก็อย่างนี้มันโดยไม่สุดจริตอยูหรอะเพราะนั้นต้องเรื่องนี้ต้องคำชับ นะแล้วก็ช่วงนี้ยังว่างเว้นรัฐบาลได้ทางานอยู่ก็ต้องปึ่งฝ่ายความั่นคงยังไม่ได้คุณอนุทินได้รับการโปลดกล้าแล้วใช่ก็ต้องมีกระบวนการอันนี้อันนี้น้าตกใจน้าน่าตกใจเพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรมากมายอย่าไปเสียดายผมเชื่อว่าอย่าไปเสียดายว่าคนเราคนดีๆก็ติดคุกกนหมดมันไม่ใช่นะยังมีคนดีๆอีกเยอะ นะที่จะช่วยแก้ไขบ้านเมืองเอาไว้ว่าเหมือนกับอดีตรัฐมนตรีเอาน้องๆเราเพื่อนๆเราเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเปิดสภาแล้วก็จะยื่นอาเปปลายเลยนะอย่าเลอะเถอะอย่าเลอะเอะไอ้น้องอย่าเลอะเอะปล่อยก็ทํางานก่อนนะเหมือนกับพักไม่ว่าจะเป็นเศรษฐาหรืออุ้งยิงก็ให้เวลาอันนี้เขาทำงานสี่เดือนให้ทําไม่เถอะนะเต็มนะใจดีไอเนาะเชื่อพี่ เพว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ยุบสภาใช่ก็ผมก็เชื่อว่าช่วงยุบสภาหรือเรื่องตั้งเนี่ยนายกทักษิณเขาไม่ได้มาออกมาอารวาสพลาดงวงอะไรยังไม่ทันัดอ่ะเฮ้ยจริงเหรอจริงผมจริงจริงบางคนบอกว่าเนี่ยช่วงหาเสียงเลือกตั้งนี่คุณทักษิณออกมาช่วยหาเสียงไม่ได้ไม่ได้ติดเ็ไม่ได้เขาห้ามมันมีไม่ได้เอาแต่ว่าคุณหาวิธีการหาตัวผู้สมัครให้ครบ400เขตก่อน นะ <c oughs> แล้วค่อยมาว่ากันแล้วก็ไปประหลาะประหลาออุ้งอิงไปประหล่อกุณหิงอ้อไปประหล่อโอ๊กเอิ้มนายกทักงิลเวลาเข้าไปเยี่ยมเลยกูขอให้เ,เจียดจ,จ่ายเงินมากสองสักกี่พันล้านก็นให้เลือกตั้งนะพระคองที่สองให้ได้ก่อนเอาเป็นว่าประคองที่สองให้ได้ก่อนนะน้องนะอย่าไปเอ้ยพวกอย่าไปคิดแบบเด็กๆเลือกเถอะ ลำบากจริงนะคะในยามนี้เนี่ยตอนนี้ก็เลือดไหลแบบซึมๆอยู่นะยังไปเยอะยังไปเยอะอ๋อไม่ไม่หยุดไหลไ,ไม่เอย <นะ S 2> ยังไปเยอะที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยอย่างน้อยๆยังตามถักดาปอีกหลายคน<อ>ยังตามถักดาไปอีกหลายคนท่ามีเห็นท่าทีเอานะรู้กันทั้งนั้นแหละในบ้านเมืองในมันตลาดมันเล็กๆอ่ะการเมืองอ่ะอได้เห็นอยู่เอาไปว่า แต่ว่าคุณนักศิล์ก็อยู่ในคุกนะเพิ่งเก็บลงนะไปอยู่ในคุกเนะี่ยเก็บลงได้ไดนะเชื่อผมอ,อยู่ในคุกน,ะนานสนามนสีนนนนนน่เดือนในปรงฝึกจิตไปในตัวนะ <c oughs> ใช่ใช่ใช่แต่ที่แน่ๆถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากที่จะให้ปุ๋ยแล้วก็ให้พืชพันธุ์ธัญธุาหารดีเนี่ยต้องปุ๋ยหมูไม่กลัว <c oughs> ร้อนเลยนะคะตอนน<ม>ี้มีโปรใหมเ่เหมือนดินเองงาน่าให้เลยครับ ราคา8ป8บาท8ปดปดสุดยอดเลยแล้วก็มีแถมปุ๋ยอาหารเสริมปุ๋ยพูดแน่อาหารเสริมปุ๋ยเออดีอย่างดีเลยก็ใบออกดกออกเร็วแล้วก็โตไวให้ผลผลิตสูงผสมด้วยดีดีมากซองละ5้สิบาทนะให้ไป10บซองเป็นเป็นซองใหญ่นะ0้รอบาทส่งถึงหน้าบ้านฟรีเข็มเงินนับถึงหน้าบ้านเลย เพราะฉะนั้นย้ําอีกครั้งนึ่งนะสูตรเก่าเนี่ย oh. ซื้อ1แถม1ยังคงมีอยู่นะคะส่วนสูตรใหม่ใครที่ยังไม่ได้ลองก็อยากให้ได้ลองเหมือนกันนะคะ888บาทเนี่ยแถมนะแถมอาหารเสริมนะคะของพืชให้อีก10บซองนะคะมูลค่า500บาทเ,ออเก็บเงินปลายทางส่งฟรีได้นะคะ โทรมาได้เลยที่0819116655นะคะแล้วสำใครที่ต้องการจะซื้อที่ดินซื้อสร้างบ้านสร้างเรือนหอนะจะจะัดทำหมู่บ้านจัดสรรขายหรือจะไปสร้างคลือหาดอยู่ที่ดินอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนะฮะอากาศดีนะ mm hmm. แผ่นดินไหวก็ไม่กระทบกระเทือนน้ำไม่ท่วมถึงใกล้สนามบินไม่เกิน15นาทีก็ถึงแล้วถึงนติดต่อมาได้น,นะครับ 0819116655นะครับ0819116655แต่วันนี้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงแม้ก็เมื่อวานผมยกความดีความชอบความที่ท่านนายกทักษิณท่านกระหานชังชยัยเมื่อวานให้เป็นทีฮีโร่วันนี้ให้ท่านนายแน่มาวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพรศรษศิลมุรมนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ